มีที่นอนด้วย เฮ้ย มีที่นอนด้วยลูก โอ้โห ความสุขเลย สนุกไหมครับ เราเดินเล่นกันเราเดินเล่นกัน เนี่ยตอนนี้ ลูกกำลังอยู่ในนะฮะครัว ลุงยานะครับ โอ้โหสนุกใหญ่เลยเตะเตะเตะ
เอ้เตะเตะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
แย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว
อ่ะ
ระวังระวังพื้นระวังพื้นมันมาอยู่ตรงนี้มา
มาอยู่ตรงนี้ลูก
ปกปังปังปกป้องมา
นี่ปังปังนี่
นี่นี่นี่
ปังปังลูกมาอยู่ตรงนี้
ปังปังขา
เตะบอลกับพ่อ
เนี่ยมาเฮ้ยเตะบอลเหรอลูกมาเตะบอลกับพ่อแล้วเฮ้ยบอลมาแล้วเฮ้ยโอ้ยจับ โอ้เตะ เตะเลย โอ้สนุกสนุก เก่งครับเก่งมาก
อ้าวอ้าวอ้าวท่าอะไรอะลูกท่าอะไร
ท่าอะไรท่าจับกบเหรอครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จับกบเหรอครับโอ้ปังปังจับกบเหรอครับ ปังปังจ๋าวิ่งมาปังปังวิ่งปังปังวิ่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 งปังปังเร็ว ปังปังเร็วปังปังเร็วเก่งมากครับมาหาพ่อหาพ่อเร็ว วิ่งหาพ่อเร็ว ฟุตบอลเชลซีนะฮะ คนใหม่นะครับอันนี้คือ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาครับเตะบอล มาแย่งบอลครับแย่งบอลโอ้โหแย่งได้แล้วครับโอ้ สุดยอดมากเตะครับดูครับดูการเตะนี่ครับโอ้โหดูการเลี้ยงบอล ดูการเลี้ยงบอล เลี้ยงบอลนี่ลูกเลี้ยงบอล เลี้ยงบอลเลี้ยงบอล เลี้ยงบอลมาเลี้ยงบอลมา เลี้ยงบอลมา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 เลี้ยงบอล มา มา สับขาหลอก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  เลยลูกเตะเตะเตะ เตะลูกเตะ เตะ เฮ้ยเขาเตะจริงว่ะ
เขาเตะเป็น
เฮ้ยเขาเตะ เขาพยายามเตะเว้ยเตะ เตะลูกเตะเตะเตะเลย เตะ มามา มา มามา เอาเตะเลยเตะ เตะ เตะเก่งมากครับ มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เตะบอลเตะ ครับ
เอาเดินเซเดินเซโอ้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 เซเซ
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พักก่อนไหม
เซเซ
พักก่อนไหมเหงื่อออกกันละ ผมเปียกเลยเห็นได้ชัดเลย
เอา
พักก่อนพักก่อน
ปังปังเลี้ยงบอลปังปังเลี้ยงบอล
โอ้โหไม่หยุดเลยนะ ดูเตะเลยเตะเตะมาหาพ่อเตะเตะ เตะเตะเตะ เตะดิเตะเตะโอ้ ขามันสำคัญเตะ นี่รองเท้าพ่อลูก อะไรลูกไม่ไม่ไม่ ไม่เอาลูกปกป้อง วันนี้เหมือนหลับยาวอ่ะ เฮ้ยเขาปีนขึ้นเองไง โอ้เก่งว่ะ ลองตัวเองระวังเขาด้วย
อืม
ปกป้องลองปีนดินั่นน่ะเขาปีนเป็น
จังหวะเขาได้
เออเฮ้ย เฮ้ยเขาก้าวได้หมดเลยนี่ว่ะ
อืมเขาสัมผัสตัวเองได้หมดแล้วพี่ปอมันต้องต่างระดับนะระวัง
ใช่ เฮ้ยเขาขึ้นได้เองอะ
อืมเก่งเก่งลูก
ขึ้นไปให้สุดเลยสิลูก
ขึ้นที่สุดเลย
อ่ะปกป้องลองทำบ้าง
อ่ะ อืม
เดี๋ยวปัง พี่ดูบางๆนะ
อ่า
ให้ดูปกป้อง พี่ดูพัฒนาการเขา จ๋าลูก พื้นเนี่ยลูกพื้นต่างระดับครับปกป้องครับ เฮ้ยเก่งจริงว่ะ
เอาไปแล้วไปแล้ว
ปกป้อง
น้องเล่นแล้วก็จะเล่นตามน้อง
อ่ะขึ้นเป็นแล้วเว้ยเห็นน้องทำ
เป็น ระวังเงิบนะ
นั่นน่ะ
มาลง
จะกระโดดลงมากระโดดลงมาทันที
มันไม่ได้ลงแบบง่ายๆลูก สเต็ปน้องเนี่ย
อ่ะเราขึ้นไปสิลูกเก่งมาก เฮ้ยปีนเป็นว่ะ
อืม
เก่งมากครับ เอาจะดูพัฒนาการครับ